这那么我就给你知了，然后这里我咯，你包了的，ยาโคโบช่วงเต้า เรเจ้า มันนี่ละเบ้ต้องลงเกเนาะเช่นเดียวอันนี้จ่า เรเจ้าตัวเราเดียแต่ชีเจ้ามงลูว่าว่าชื่อผู้จบเป้ หยิบมัวเต่าตัวเจ้าเขาว่าชื่อเจ้าลูให้เดียว่าชื่อตัดจากตัว ขาทิ้ง แต่ชีหนึ่งผู้เจ้ามงลูเจ้าตัวสอพื้นที่อาเมน
หมายความว่าพระเจ้า ทรงช่วยผู้ที่ถ่อมตัวลงเท่านั้นเข้าสู่สวรรค์ได้ อาเมนไหมครับ เหตุฉะนั้น ปัจจุบันนี้รู้สึกตัวเองว่า มีชีวิตแย่มากเข้าสู่สวรรค์ไม่ได้ ต้อง รู้ตัวเองว่ายังไม่เป็นคนถ่อมตัวลงเท่าไร เพราะ ดูถูกใคร บ่นกับใคร ใส่ร้ายใครกล่าวโทษใครโกรธกับใคร นะครับ ที่สาม ผู้ที่ถ่อมตัวจริงๆผู้ที่ยอมรับและเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด องค์เดียวและพระเจ้าองค์เดียวที่สามารถช่วย พวกเราทุกคนให้รอดและนำพวกเขาพวกเราไปเข้าสู่สวรรค์ได้ ก็เลยเราพยายามพยายามเชื่อวางใจพระคริสต์เจ้าองค์เดียวเท่านั้นไม่ทำผิดไม่เชื่อถืออะไร นะครับ นั่นเป็น เพราะ พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ที่ทรง เสด็จมา บนโลกนี้ ใน เป็นมนุษย์ เพื่อช่วยคนบาป สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนม์ได้อีกสามวันได้อีกสามวันต่อมาและเสด็จขึ้นไปสวรรค์ ดังนั้น พระคัมภีร์กิจการบทที่สี่ข้อที่สิบสอง ตรัสว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลาย รอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มี ใน ท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า อ่านด้วยกันนะครับ
Bây giờ ok nè, tu gì để hậu lự
กิจ การบทที่สิบข้อที่สิบสอง
trong đó ngày có là gì thì họ thì bây giờ ok ý ở bể hậu lự hậu lự tù yên chỉ mua cái đi cái đi cho có thông lời hậu cá tu nó chỉ mua rồi yêu bề của hú cho nên chỉ chở tê đi amen.
ทุกคนเชื่อมั่นว่า พระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวเท่านั้น ช่วยเรา เข้าสู่สวรรค์ได้ด้วยเอาชนะความทุกข์ยากความเจ็บปวดความยากจนอย่างนี้แน่นอนหรือเปล่าครับ
อาเมน
อาเมนไหมครับ ถ้าอย่างนั้น ไม่แสวงหาอะไรอีก เมื่อ เจอความทุกข์ยากลำบาก ไม่ต้องแสวงเมื่อเจ็บปวดไม่ต้องแสวงหาคลินิกไม่ต้องแสวงหาโรงพยาบาลก่อน เราต้องอธิษฐานเราต้องแสวงหาพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยอธิษฐานก่อน เคยไปโรงพยาบาลหาหมอคุณหมอได้ อาเมนไหมครับ
อาเมน
อย่าพึ่งพาอย่าเชื่อใจกับยาคุณหมอ เงินทรัพย์สิน ทำไรอะไรต่างๆ สรุปเทศนาวันนี้นะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สาม บุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา อ่านด้วยกันนะครับ
Bây giờ có gì mà tại trong chính ngày bé nhảy công siêu nhảy ý ó bê cháu có tu sát chữ bì tàu nhỏ cả chia lù cháu có tu chế chênh nhau lợi tu lợi amen.
ในข้อนี้ ผู้ยากจนฝ่ายวิญญาณคือ ผู้บกพร่องฝ่ายวิญญาณคือ ผู้ต่ำต้อยที่ตระหนักว่า ตน ไม่มีสิทธิ์ ที่จะเข้าสู่สวรรค์ นั่นคือพวกเขาเป็นเหมือนเด็กๆในข้อข้อพระคัมภีร์วันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นหากเราทุกคนต้องการ จะมีความสุขในสวรรค์ตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลา เราต้องถ่อมตนเหมือนเด็กเล็ก นั่นคือเราต้องยอมรับเสมอว่าเราเป็นคนบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ และเรา เล็กน้อยมาก อ่อนแอมาก และไม่มีความสามารถ อะไร และเราต้องเชื่อมั่นอย่างมั่นคงว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่แท้จริงเพียงผู้เดียว เราจะเข้าสู่สวรรค์ได้ ต่อเมื่อเรามีความถ่อมตัวอย่างสมบูรณ์ เพราะคนที่ถ่อมตัวอย่างสมบูรณ์ยอมรับรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งชีวิตของตนเอง ล้วนเป็น พระคุณมาจากพระเจ้า และเราจะสรรเสริญพระเจ้า ด้วยความยินดีและ ขอบคุณอย่างเต็มเปี่ยมได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร ในนามของพระคริสต์เจ้าว่า ขอให้เราทุกคนพยายามพยายามพยายาม อย่างเต็มที่ที่จะถ่อมตัวสุดๆและมีความสุขอย่างเต็มที่ในสวรรค์กับพระเจ้าตลอดไป มีกำลังใจ อยากเป็นถ่อมตัวลง เหมือนเด็กเล็กๆสุดจิตสุดใจ ใกล้ถึงตัดสินใจจริงๆไหมครับ อาเมนไหมครับ ใครคิดตลอดว่า ฉันเป็น ดุจตัวนน ฉันเป็นองคลีเท่านั้นเหมือนกษัตริย์ดาวิด ไม่ต้องอิงจอหอง ฉัน เป็นคนดีกว่าคนอื่น แค่นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วย เข้าสู่สวรรค์ได้อย่างเต็มเปี่ยมง่ายง่าย อาเมนไหมครับ อธิษฐานพร้อมใจกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์ อย่างเต็มที่ เพราะพระเจ้า ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย เข้าสู่สวรรค์ได้ แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ไม่มีความสามารถเข้าสู่สวรรค์เองได้เพราะข้าพระองค์ทุกคนเป็นคนบาปคนคนบาปมากที่สุดในโลกนี้ และอ่อนแอมาก จริงๆไม่มีอะไรความสามารถได้ ทำได้ แต่ พระเจ้าความยินดีกับพวกเราทุกคนเพราะพวกเราทุกคนยินดีต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแท้จริงแล้ว ขอพระเจ้า ทรงอวยพระคุณทุกคน ตั้งใจพยายามพยายามเข้าสู่สวรรค์ด้วย ถ่อมตัวลงจริงๆเหมือนเด็กเล็กๆเนื่องจากพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จลงมาบังเกิดในโลกนี้เป็นมนุษย์และถูกตรึงบนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาจากความความ ความตายในวันที่สามขึ้นไปสวรรค์ เพื่อช่วยเรา เข้าสู่สวรรค์ด้วยกันกับพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยทรงหนุนใจ พวกเราทุกคนระลึกถึง ถ่อมตัวลงของพระเยซูคริสต์เจ้า ถึง สัมผัส สิ้นพระชนม์ไม้กางเขน ขอบคุณพระองค์ ขออธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน.